สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magician Horo เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ การทำนายในคลิปนี้จะเป็นดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ใครที่เป็นชาวส่องวันพฤหัสหรือว่าคนเกิดวันพฤหัสเข้ามารับชมรับฟังก็ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับแม่หมอปูด้วยนะคะ เวลาลงคลิปปุ๊บนะคะ เราก็จะได้มีการเข้ามาฟังกันได้ทันท่วงทีนะคะ ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานเนาะให้กับคนอื่นๆนะคะ ดวงเราก็จะได้บุญด้วยนะคะ การทำนายในครั้งนี้เป็นการทายโดยรวมโดยกว้างนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นดวงใครนะ เพราะฉะนั้นให้ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ สิ่งใดที่ฟังแล้วพอที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เราก็เอาไปนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะดูดวงที่ต้องการความแม่นยำและชัดเจนมากๆนะคะ แนะนำให้มาดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ การดูดวงส่วนตัวของแม่หมอปูนั้นนะคะ ซึ่งมีหลายสเต็ปมากเลยนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการดูดวงแบบรายเดือนนะคะ ซึ่งเช็คดวงได้ทุกเดือนเลย แบบที่สองค่ะ ก็จะเป็นดูดวงแบบระยะสามเดือนนะคะ สามเดือนจะดูได้หนึ่งครั้งนะคะ เปิดไพ่ทั้งหมดสิบใบค่ะ แบบที่สามค่ะ จะเป็นการดูดวงความรักค่ะ ใครที่มีปัญหาชีวิตรักอกหักรักคุดนะคะ หาทางออกหาทางแก้ไขหาคนปรึกษานะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษากับแม่หมอปูได้นะคะ ดูดวงความรักเนี่ย ดูดวงลายมือให้ฟรีด้วยนะคะ แบบที่สี่ค่ะนะคะ ก็จะเป็นการดูดวงแบบรายปีค่ะ หกเดือนถึงหนึ่งปีนะคะ เป็นการวางแผนล่วงหน้านะคะ และแบบที่ห้าสุดท้ายค่ะ จะเป็นการทำนายดวงแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ ดูตั้งแต่พื้นฐานดวง ดวงปัจจุบัน ดวงอนาคต และดวงความรักนะคะ ซึ่งจะเปิดไพ่ตามตำราอาจารย์ขุนทองอัศนีณอยุธยานะคะ ทั้งหมด สี่สิบใบจะเป็นการทายแบบว่าวางแผนชีวิตได้เลยนะคะ เราจะรู้เลยว่าช่วงจังหวะอายุไหนเป็นอย่างไร ช่วงใดควรจะทำอะไรนะคะ ก็เป็นการทำนายโดยแบบละเอียดครอบคลุมมากๆนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะ เช็คดวงนะฟรีนะคะ ผ่านทางช่อง YouTube นะคะ ก็เข้ามาติดตามเพจไอช่องหมอปูช่อง Magician Horo ได้นะคะ ส่วนการทำนายในครั้งนี้อย่างที่บอกเนาะมันเป็นโดยรวมโดยกว้างนะคะ มาค่ะคนวันพฤหัสในเดือนนี้นะคะไพ่เขาอยากจะบอกอะไรเราแนะนำอะไรเราบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาหยิบไพ่พร้อมๆกันเลยนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค มาดูซิว่าดวงคนวันพฤหัสในเดือนนี้นะคะไพ่เขาอยากจะบอกอะไรบ้างใบที่หนึ่งได้ไพ่ Justice นะใบที่สองได้ไพ่ Devil ใบที่สามได้ไพ่ราชินีเหรียญ ใบที่สี่ได้ไพ่ King เหรียญใบที่ห้าได้ไพ่สิบไม้ ใบที่หกได้ไพ่ King Cup ใบที่เจ็ดได้ไพ่หกถ้วย ใบที่แปดได้ไพ่ Tower ใบที่เก้าได้ไพ่หกเหรียญ ใบที่สิบสุดท้ายได้ไพ่ The Hermit นะคะ เดี๋ยวหมอปูขอจัดเรียงจัดระบบนิดนึงก่อนนะคะ โอเค สถานการณ์โดยทั่วไปโดยรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนนี้นะคะใบแรกเป็น Justice Justice จะหมายถึงไพ่ Justice จะหมายถึงงานจะหมายถึงความยุติธรรมความมั่นคงนะคะใครหลายๆคนในเดือนนี้คนวันพฤหัสอาจจะเกี่ยวข้องกับเอกสารเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญาการขึ้นลงขึ้นศาลการว่าความหรือการที่เรา อยากจะออกมาทำเป็นธุรกิจกิจการส่วนตัวเพราะว่าไพ่ใบใหญ่ขึ้นมาในดวงปัจจุบันเนี่ยนั่นแสดงว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกิจกิจการส่วนตัวได้นะคะหรือใครที่ทำงานอยู่แล้วนะคะก็จะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญนะคะหรือเราจะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในเรื่องของการทำงานมากๆจะพูดจะคุยจะตัดสินใจจะอะไรเนี่ยคือเราจะต้องมีความละเอียดมีความยุติธรรมนะคะใครบางคน Justice จะต้องการความยุติธรรมให้กับตัวเองต้องการความถูกต้องนะคะไม่เอารัดเอาเปรียบใครนะคะแล้วก็ไม่ให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบเราด้วยนะคะขึ้นไพ่ Justice เนาะ ไพ่ใบที่สองค่ะได้ไพ่ The Devil ค่ะ Devil เป็นไพ่ของ ซาตานนะเป็นเป็นไพ่ของความทะยานอยากนะคะในเดือนนี้คนวันพฤหัสอยากได้อะไรก็ต้องได้นะคะ อยากทำอะไรก็ต้องได้ทำเลยนะคะ Devil ระมัดระวังเรื่องอารมณ์สักนิดนึงนะคะเมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏประกบตัวนะคะนั่นสื่อถึงว่าคุณจะได้เอาเข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขทั้งหลายเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นแชร์การพนันนะคะโลกีวิสัยต่างๆนะคะอะไรที่มันไม่ค่อยชอบมาพากลอะไรที่มันผิดกฎหมายนะคะหรือในอีกกรณีหนึ่งจะหมายถึงความรักค่ะใครบางคนมีรักซ้อนมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงนะคะหรือตัวเรานี่แหละนะคะที่มีใครแอบคบแอบคุยอยู่นะคะถ้าเราไม่มีคนรักของเราก็ก็อาจจะมีนะคะมีความลับปิดบังอยู่นะคะหรือว่า Devil อ่ะถ้ามองในในด้านดีจะหมายถึงเรื่องงานนะเพราะนั้นในเดือนนี้คนวันพฤหัสงานจะเข้ามาเยอะมากจะวุ่นวายในเรื่องของการงานนะไม่ว่าคุณจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจอะไรก็ตามนะคะบางคนปล่อยเงินกู้บางคนทำธุรกิจสีเทาๆนะคะจะต้องเราจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะเนาะอืม ใบที่สามค่ะได้ไพ่ราชินีเหรียญอ่าราชินีเหรียญเป็นไพ่ของการหมุนเงินรับซ้ายจ่ายขวานะคะในตำแหน่งเอ่ออนาคตอันใกล้ๆหรือว่าในบุคคลแวดล้อมเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือการร่วมไม้ร่วมมือของคนแวดล้อมนะคะเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองนะคะหรือบางทีเราก็อาจจะไปทำการค้าทำธุรกิจอะไรแต่ว่ามันเป็นเงินหมุนเวียนนะคะ ใบที่สี่ค่ะนะคะได้ไพ่คิงเหรียญคู่ครองคนรักของคุณช่วยเหลือคุณได้นะคะเนาะด้วยไพ่คิงเหรียญในตำแหน่งสถานการณ์สนับสนุนเพราะฉะนั้นเชื่อว่าจะมีคนสนับสนุนเราในเรื่องของการเงินไปกู้แบงก์ไปกู้ธนาคารไปทำสินเชื่อหรือปล่อยเงินกู้หรือจับเงินก้อนใหญ่ก็มีโอกาสได้ทั้งนั้นเลย ใครหลายๆคนทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะก็ทำได้และไปได้ดีด้วยนะคะก็ถือว่าบางคนได้บางคนได้คู่ครองได้คนรักเมตตาสนับสนุนนะคะคนรักช่วยเหลือเราให้เงินเรานะคะเนี่ย คิงเหรียญเป็นไพ่ของพ่อค้า ค้าขายกษัตริย์ กษัตริย์คิงไมดับนะคะใบที่ห้าค่ะนะคะได้ไพ่สิบไม้เท้าข้อควรระวังก็คือบางทีเราทำงานหนักๆหักโหมมากๆนะคะก็อาจจะทำให้สุขภาพเราไม่ดีได้นะคะสุขภาพย่ำแย่หรือว่าบางทีเนี่ย เป็นช่วงที่เราจะต้องทุ่มเทในเรื่องของการทำงานจริงจังกับการทำงานให้มากๆนะคะสิบไม้เท้าในเดือนนี้คนวันพฤหัสมีดวงเกณฑ์การทำงานหนักแบกหามยกหรือว่าเราอาจจะเจอภาระที่เราจะต้องรับผิดชอบทุกสิ่งอย่างนะคะไม่ว่าขาดกินขาดใช้จ่ายอะไรในบ้านในครัวเรือนนะคะเราจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างเลยนะคะเหนื่อยนิดนึงนะคะคนวันพฤหัสในเดือนนี้นะคะด้วยด้วยความทะยานอยากหรือด้วยความที่เราต้องการอยากจะได้อยากจะมีอ่ะนะคะเราก็ต้องแบบดิ้นรนนะคะดิ้นรนเนาะสิบไม้เท้านะคะไพ่ใบต่อมาค่ะได้ไพ่ คิงเหรียญไอ้คิงคัพค่ะนะคะใบที่หกเป็นคิงคัพนะคะสื่อถึงผู้ใหญ่เมตตาในอนาคตหรือว่าในช่วงระยะเดือนนี้นะคะจะมีผู้ใหญ่เมตตา ไปขอความช่วยเหลืออะไรจากใครนะคะก็จะได้รับการช่วยเหลือได้รับการตอบกลับที่ดีนะคะใครบางคนจะเกี่ยวข้องกับบุคคลต่างชาติต่างศาสนาบางคนได้คนรักคู่ครองอยู่ต่างประเทศนะคะก็ถ้าใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วคิงครับจะเป็นพ่อบ้านที่ดีคนที่ดูแล support เราได้ดีมากๆเลยนะคะคนรักคู่ครองเนาะแต่ถ้าใครทำงานอยู่จะได้เจ้านายที่ดีค่ะนะคะขอความช่วยเหลืออะไรนะคะหรือว่าเรามีติดขัดมีปัญหาอะไรก็ไปพูดไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเขาให้ความเมตตาเรานะคะ ไพ่ใบที่เจ็ดค่ะนะคะได้ไพ่หกถ้วยค่ะหกถ้วยอยู่ในตำแหน่งเจ็ดใครที่มีปัญหา เก่าๆเดิมๆที่ยังเคลียร์กันไม่จบเคลียร์กันไม่ได้มันก็ยังเคลียร์กันไม่ได้ค่ะ <laughs> มันก็ต้องวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะคะนะคะหกถ้วย <coughs> แต่ในกรณีหนึ่งหกถ้วยจะหมายถึงมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่านะคะหรือว่าสถานที่เก่าๆที่เรามีโอกาสที่จะได้ไปเจอนะคะไป ไปหา เอ่อเพื่อนนะคะอยู่ไปไปสังสรรค์กับเพื่อนหรือว่าไปเลี้ยงรุ่นก็ได้นะคะหกถ้วยแต่ข้อควรระวังก็คือระวังจะมีปัญหากับคนอายุน้อยเด็กๆนะคะจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเราหรือว่าถ้าใครที่มีลูกบุตรหลานบริวารอยู่ที่บ้านเนี่ยต้องดูแลเอาใจใส่เขานิดนึงนะคะถ้าเขาเล่นซนหรือว่าหรือว่าเขาละสายตาจากเราไปเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาก็ได้เจ็บตัวก็ได้นะคะเออเนาะหกถ้วยนะคะบางคนเป็นรักต่างวัยนะหกถ้วยเนี่ยนะคะ ไพ่ใบต่อมาค่ะไพ่ใบที่แปดค่ะ Tower Tower ขึ้นในตำแหน่งแปดนะอิทธิพลคนรอบข้างอิทธิพลการช่วยเหลือทุกอย่างต้องจะต้องช่วยเหลือตัวเองนิดนึงนะบางที Tower เป็นไพ่ของการซ่อมแซมต่อเติมนะคะที่พักที่อยู่อาศัยบางคนมีดวงเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานแบบกระทันหันมีการเดินทางแบบกระทันหันนะคะ ถ้าใครดวงดีหน่อยก็จะได้ต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่อาศัยซ่อมบ้านนะคะต่อเติมใหม่ renovate ใหม่นะคะหรือในกรณีหนึ่งในเดือนนี้คนวันพฤหัสระวังจะมีเรื่องที่ต้องเสียเงินกับเรื่องรถต้องซ่อมรถนะคะหรือต้องแบบเกี่ยวข้องกับรถอะนะคะหรือบางทีจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้คนวันพฤหัสระมัดระวังให้ดีค่ะเดินทางอะไรไปไหนนะคะไม่ประมาทนะคะแล้วก็ระวังจะมีปัญหากับคนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานการสื่อสารการพูดคุยนะคะอาจจะใช้คำพูดที่แบบว่าถ้อยคำที่แบบว่า รุนแรงกันสักนิดนึงนะคะเนาะระมัดระวังกันแล้วกันค่ะนะมันจะมีเหตุอะไรที่เหตุการณ์แบบกระทันหันเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะระมัดระวังให้ดีนะคะในเรื่องของการ ทำงานการเดินทางนะคะการสื่อสารต่างๆนะคะบางทีอาจจะมีเรื่องของข้าวของข้าวของพังเสียหายนะคะทรัพย์สินเสียหายเนี่ยเนาะ ไพ่ใบต่อมาค่ะไพ่ใบที่เก้าค่ะตำแหน่งใจเป็นหกเหรียญตำแหน่งใจเป็นหกเหรียญแสดงว่าต้องการอยากได้เงินนะคะเป็นเหรียญนะเราก็มีความต้องการที่เอออยากจะได้เงินมาหมุนเวียนนะคะแต่ว่าไพ่เหรียญคนวันพฤหัสในเดือนนี้ขึ้นเยอะนะคะก็ไม่ว่าคุณจะต้องอยากได้อะไรนะคะคุณก็ต้องได้แหละอย่างที่หมอปูทายเดวิลอยากได้อะไรก็ต้องได้นะคะแล้วก็หกเหรียญเนี่ยจะหมายถึงการเมตตาการช่วยเหลือเราจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่นะคะเราเราจะมองว่าเราเป็นคนขอทานก็ได้นะเออเราทุกข์ยากเราเดือดร้อนอะไรเราสามารถที่จะพูดหรือว่าไปกู้แบงค์หรือว่าไปทำสินเชื่อไปกดบัตรรูดบัตรได้หมดเลยนะคะเนาะมันในเดือนนี้หมอปูเชื่อว่าคนวันพฤหัสน่าจะมีภาระหนี้สินที่เยอะขึ้นเพราะว่าหกเหรียญน่ะก็หมายถึงว่าเราก็ต้องเอาเงินมาหมุนเวียนนะนะคะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงเราเป็นผู้ชายที่ยืนอยู่เป็นผู้ให้นะคะคนวันพฤหัสก็คงจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีเมตตาคนนะคะหกเหรียญเป็นไพ่ของการปล่อยเงินกู้ให้ยืมทำสินเชื่อต่างๆนะคะอาจจะหมายถึงการที่เราเกี่ยวข้องกับพวกแชร์พวกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเออคนวันพฤหัสก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะนะได้ไพ่ The Hermit สื่อถึง นะคะบางทีก็ไม่อยากจะ วุ่นวายกับใครนะคะ อยากจะแบบอยู่คนเดียวเงียบๆปลีกวิเวกนะคะ หรือในกรณีหนึ่ง The Hermit หมายถึงว่า คนวันพฤหัสแนะนำให้ทำบุญค่ะผ้าไม่ใช่ผ้าห่อศพสิทำบุญที่เกี่ยวข้องกับถวายน้ำมันตะเกียงนะคะ หรือว่าค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะ เราจะได้มีหนทางมีมีช่องทางมีแสงสว่างนะคะบางที The Hermit อะมันหมายถึงการทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เรากำลังทำอยู่นะคะเนาะก็ นี่คือดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนนี้นะคะ มามองภาพรวมสรุปกันเลยนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ คนวันพฤหัสในเดือนนี้ งานหมอปูทายว่างานมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราได้ทำนะจะติดจะเป็นเรื่องของเอกสารการเซ็นสัญญาการค้ำประกันการมีคดีความเกิดขึ้น หรือเราจะต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการต่างๆนะคะ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะบางคนอาจจะต้องได้รับความยุติธรรมหรือไปเรียกร้องค่าสินไหมอะไรต่างๆนะคะระวังจะมีปากเสียงกับคนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานนะคะเพราะนั้นสิ่งใดที่เราควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของการพูดการสื่อสารได้เราก็ระมัดระวังนะคะแล้ว Devil นะคะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขทั้งหลายเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นแชร์การพนันนะคะพวกไพ่ Devil เนาะก็ในในเดือนนี้คนวันพฤหัสถ้า ทำธุรกิจร่วมอะไรกับใครระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะอาจจะถูกโกงถูกหักหลังหรือว่าอาจจะไม่มีมีใครที่เราไม่สามารถที่จะไว้ใจได้นะคะก็เราต้องมีความละเอียดรอบคอบด้วยตัวของเราเองนะคะอย่าไปไว้ใจใครมากนะ Devil มันหมายถึงการถูกโกงนะคะถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะหรือเราเนี่ยเข้าไปข้องเกี่ยวอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างนะเออระมัดระวังให้ดีแล้วกันค่ะในเรื่องของเงินค่ะนะคะเป็นเงินหมุนเวียนค่ะนะคะแต่ไม่เคยขัดสนเลยนะคะในเดือนนี้คนวันพฤหัสมีเกณฑ์การที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ไม่ว่าคุณจะได้มาจากทางไหนก็ตามจากการจากการเสี่ยงดวงหรือจาก การที่คนรักช่วยเหลือหรือคนรักให้เงินเราใช้นะคะหรือว่าเราทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ตามเงินจะเป็นเงินที่หมุนเวียนนะคะได้มาจ่ายไปนะคะได้มาแล้วก็ไปลงทุนต่อหมุนต่อนะคะแต่ก็ยังถือว่าคล่องมืออยู่นะคะในเรื่องของความรักค่ะคนวันพฤหัสในเดือนนี้นะคะแม่หมอปูมองทายจาก Devil นะ Devil เป็นไพ่รักซ้อนนะคะเป็นไพ่ของกิเลสตัณหานะคะก็ถ้าใครมีแฟนอยู่แฟนจะหลงเรามากเลยรักเรามากเลยนะคะหวงหึงด้วยนะคะ เนาะแต่ใครบางคนเกิดวันพฤหัสถ้าเป็นผู้หญิงระมัดระวังการเอาแต่ใจนิดนึงนะคะอย่าไปเรียกร้องอะไรมากนะคะถ้าเราอยู่ในในถ้าเราอยู่ในส่วนของเราเราก็อยู่ไปนะคะถ้าใครที่เป็นภรรยาหลวงนะคะก็ เราก็อย่าไปเอ่อหวาดระแวงเขามากนะคะเนาะมันจะกลายเป็นปัญหาประเด็นใหญ่กันเลยนะคะ ก็ในเรื่องของคนเมื่อกี้คนมีคู่เนาะส่วนคนโสดค่ะคนโสดจะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ค่ะจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบเราเนาะ Devil แต่คนที่เข้ามานั้นนะก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะเพราะนั้นเราก็ต้องดูด้วยนะคะถ้าถ้าเราเข้าไปคุกคีไปยุ่งสุงสิงอะไรเขาเนี่ยจะทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกหรือเปล่านะคะก็เอาเป็นว่าจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เราก็แล้วกันค่ะนะคะในเรื่องของสุขภาพค่ะคนวันพฤหัสในเดือนนี้นะคะระวังจะมีปัญหาเรื่องกรวยไตอักเสบท่อปัสสาวะอักเสบนะคะเป็นผดแผดผื่นคันนะคะผิวหนังนะแล้วก็ Devil เป็นเรื่องของระบบระบบภายในอะนะคะทั้งทั้งชายและทั้งหญิงเลยนะคะระบบสืบพันธุ์นะคะแล้วก็ Tower จะมีเรื่องของร้อนในทานน้ำเยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องอุบัติเหตุเกิดขึ้น Tower มีเรื่องให้ต้องมีเหตุให้ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเสียทรัพย์สินนะคะแนะนำให้ทำบุญเยอะๆค่ะใครบางคนมีอาการปวดหลังนั่งนานๆตั้งแต่ท่อนเอวลงไปนะคะปวดขาปวดเข่าปวดกระดูกบางคนเป็นอาการนิ้วล็อกด้วยนะต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะอย่าหักโหมงานหนักจนมากเกินไปนะคะ นี่คือดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนนี้นะคะหวังว่าการทำนายในครั้งนี้คงจะเป็นแนวทางให้กับทุกๆท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็พูดเสมอนะคะว่ามันเป็นการทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างเนาะไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นดวงใครหรือบุคคลใดนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาฟังก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางก็แล้วกันค่ะวันนี้แม่หมอปูก็ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสวัสดีค่ะ